เจ้าโควิดร้ายกาจขนาดไหนทุกคนทราบดีนะครับ แต่ก็เพราะว่าเจ้าโควิดนี่แหละทำให้หลายๆคนเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตอย่างที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน ตามข่าวที่เห็นได้ชัดสุดนะครับ กัปตันสายการบินบางคนก็มาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว กัปตันบางคนก็มาขับ Grab แท็กซี่ หรือแม้แต่สจ๊วตแอร์โฮสเตสก็มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายปาท่องโก๋ซะอย่างนั้นนะฮะ มันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะทุกคนก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีแบบนี้ในชีวิตตัวเองซะด้วยซ้ำไป ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ก่อนหน้าที่โควิดจะเข้ามาในชีวิตของพวกเราเนี่ยผมไม่เคย สนใจเรื่องโซเชียลเลย ผมถือว่าเป็นคน low-tech มากคนหนึ่งนะครับ ก็คิดว่ามือถือเนี่ยแค่โทรออกรับสายเข้าก็พอเพียงแล้วอย่างหรูสุดเนี่ย แอปพลิเคชัน Line เนี่ยที่พวกเราแชทคุยกันเนี่ยนี่ก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสำหรับผมละ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้ผมหันมาสนใจเรื่องออนไลน์มากขึ้นโดยเฉพาะ Facebook นะครับเพราะว่าผมทราบดีว่า ถ้าผมไม่มีตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยตัวตนจริงๆในชีวิตของผมก็อาจจะอยู่ยากนะฮะในแง่ของธุรกิจนะแล้วก็คงจะเหนื่อยสุดๆไปเลยทำให้ผมได้มาปรากฏตัว อยู่ใน หน้าจอมือถือของเพื่อนๆแบบวันนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้ฉวยโอกาส สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ของตัวเองและยัง จากสถานการณ์โควิดก่อนที่มันจะผ่านไปขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับบ๊ายบายผมเอ็ดดี้กุยนะครับ